โปเกมอนร่างเคียวไดแม็กซ์ part ที่ 3 มาด้วยโปเกมอน Gen 8 ล้วนๆเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ Pokedex ในวันนี้ก็มาต่อกันกับ part ที่ 3 ของโปเกมอนเคียวไดแม็กซ์ซึ่งใน part 3 นี้ก็จะเริ่มเข้าสู่ Gen 8 กันแล้วนะครับ และรู้สึกว่าจะเหลืออีกประมาณ 2 part ซึ่ง 2 part นั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีบางตัวครับผมที่ผมยังไม่ได้ทำตัวโปรไฟล์หลักๆของเขานะ รู้สึกจะมีอูราโอสแล้วก็จะมีเป็นมูเกนไดนาที่ยังไม่ได้ทำโปรไฟล์ตัวหลักๆของเขานะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในคลิปต่อไปก็อาจจะเป็นเรื่องราวของอูราโอสแล้วก็มีมูเกนไดนาอะไรงี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะค่อยเข้า part 4 part 5กันเนาะซึ่งยังไงก็ตามแล้วคุมจำนวนตัวให้อยู่ประมาณสัก 7 ตัวต่อคลิปได้อยู่ดีครับผมซึ่ง part นี้ก็ 7 ตัวเหมือนเดิมนะครับผมโดยคลิปของเคียวไดแม็กซ์ก็จะพูดถึงเรื่องของท่าโจมตีของพวกมันเป็นหลักนะแล้วก็จะมีการพูดถึงส่วนสูงของพวกมันด้วยนะครับว่ามันมีส่วนสูงอะไรยังไงเท่าไหร่ซึ่งวันนี้ก็มาที่โปเกมอน Gen 8 ตัวแรกๆอย่างเจ้ากอริลรันด้าเลยครับกอริลรันด้าร่างเคียวไดแม็กซ์เป็นโปเกมอนมือกลองธาตุพืชนะครับโดยที่ว่าเจ้าโปเกมอนตัวนี้เนี่ยมันคือกอริรันด้าที่มีการได้รับพลังของเคียวไดแม็กซ์เข้าไปนะครับแทนที่ว่ามันจะตัวโตขึ้นเหมือนกับโปเกมอนทั่วๆไปใช่ไหมมันกลับมีสิ่งติดตัวของมันที่ขยายใหญ่ขึ้นมาแทนครับผมนั่นก็คือกลองนั่นเองนะปกติแล้วเนี่ยกอริลันด้ามันก็จะเป็นตัวแบบเหมือนกอริลลาเปล่าๆใช่ไหมแล้วทีนี้เวลาต่อสู้ตามร่างปกติมันก็จะมีกลองติดตัวของมันไว้ต่อสู้ครับแต่ทีนี้กลองที่มีการเติบโตตามพลังของเคียวไดแม็กซ์เราก็จะเห็นว่ากลองมีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นแล้วก็มีการขยับขยายไปประหนึ่งเป็นกองชุดเลยนะครับแล้วในกองชุดเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะมีเป็นพวกพืชพันธุ์เหมือนกับพวกกิ่งก้านใบไม้สีเขียวอย่างเงี้ยที่จะมาถือไม้กลองแล้วก็คอยตีกองชุดอันนี้ให้กับกอริรันด้าอีกทีหนึ่งนะโดยตัวของมันนะครับผมมีพลังของป่าไม้ที่มหาศาลอยู่ในตัวของมันแล้วและการโจมตีหลักๆของมันก็คือจะใช้พลังจากการตีกลองเนี่ยแหละครับในการที่จะรวบรวมพลังเพื่อโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งแต่ทีนี้การตีกลองของมันนะครับเขาบอกว่ามันจะมีการดังกึกก้องกังวานมากเลยนะโดยการที่กอริรันด้าตีกลองแบบเต็มที่แล้วหนึ่งจังหวะปั๊บก็จะทำให้เสียงดังกึกก้องนั้นดังไปทั่วภูมิภาคกาล่าได้เลยครับซึ่งถึงแม้ร่างกายของเจ้ากอริรันด้าจะไม่ได้มีการขยายใหญ่โตมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเอาปัจจัยพวกแบบอุปกรณ์ต่อสู้ของมันมารวมกันแล้วก็กลายเป็นกองชุดแบบเนี้ยเขาจะบอกส่วนสูงของกอริรันด้าที่เราเห็นตรงนี้นะครับก็จะอยู่ที่ 28 เมตรด้วยกันครับโดยกอริรันด้าก็จะมีท่า G-Max ที่เป็น Signature Move ของมันนะครับผมท่ามีชื่อว่า G-Max Drum Solo ครับ G-Max Drum Solo เป็นท่าโจมตีธาตุพืชนะครับซึ่งพลังโจมตีของธาตุเคียวไดแม็กซ์ของเจ้าตัวนี้ก็จะมีความรุนแรงเป็นตัวเลขที่ fix แล้วนะครับก็คือพลังโจมตีอยู่ที่ 160 ครับผมและการโจมตีด้วย Signature Move นี้ของเจ้ากอริลันด้านะครับก็จะทำให้โจมตีโดยไม่สน ability ของอีกฝ่ายหนึ่งเลยครับเอาง่ายๆเหมือนเป็นการโจมตีในลักษณะที่ว่าเรามี ability Mold Breaker อยู่กับตัวนั่นแหละครับและโปเกมอนตัวต่อมาครับผม เอสเบิร์นร่างเคียวไดแม็กซ์ครับ เอสเบิร์นร่างเคียวไดแม็กซ์เป็นโปเกมอนกองหน้าธาตุไฟนะครับผมโดยที่ว่าตัวของมันก็แอบคล้ายกับของกอริลันดาในแง่ที่ว่ามันไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่โตมากยิ่งขึ้นแต่ไอ้ส่วนพลังงานบางอย่างที่เป็นเปลวไฟของมันเนี่ยขยายออกมาให้กลายเป็นลูกบอลเพลิงขนาดยักษ์นะครับซึ่งลูกบอลเพลิงขนาดยักษ์นี้เนี่ยมันเกิดจากจิตใจแห่งการต่อสู้ของเจ้าเอสเบิร์นที่มีความมุ่งมั่นที่จะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นพอได้รับพลังของเคียวไดแม็กซ์ก็เลยมีลูกบอลขนาดใหญ่อยู่กับตัวของมันแบบนี้นะครับซึ่งเส้นผ่านศูนย์กลางของลูกบอลนี้นะเขาบอกว่ามันอยู่ที่ประมาณ 100 เมตรกันเลยครับแต่ว่าข้อมูลตาม Pokédex เขาบอกว่าเอสเบิร์นร่างนี้จะสูงอยู่ที่ 27 เมตรครับผมก็เส้นผ่านศูนย์กลาง100 เมตรนี่ไม่รู้ว่ามันนับจากมุมทะแยงด้านไหนนะครับนี่เพราะว่าตัวเอสเบิร์นร่างเคียวไดแม็กซ์ดูแล้วมันขยายตัวไม่ใหญ่ขนาดนั้นแล้วก็มีหูที่ยาวมากขึ้นก็เท่านั้นเลยครับโดยที่ว่ารูปแบบการโจมตีของมันคงไม่ต้องสงสัยสินะว่าคือการใช้ลูกบอลเปลวเพลิงอันนี้แหละในการที่จะโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งไปครับซึ่งลูกบอลมีจิตใจแห่งนักสู้ที่ชุกโชนของเจ้าเอสเบิร์นสามารถที่จะเผาผลาญร่างกายของศัตรูให้กลายเป็นจุณได้ในพริบตาเลยนั่นเองครับผมแล้วท่า Signature Move G-Max ของเจ้านี่นะครับผมจะเป็นท่าที่มีชื่อว่า G-Max Fireball ครับ G-Max Fireball นะครับก็เป็นท่าโจมตีธาตุไฟพลังโจมตีอยู่ที่160เหมือนกันแล้วก็เอฟเฟกต์เหมือนกับของเจ้ากอริลันดาเลยคือเป็นการโจมตีเหมือนกับเรามี ability Mold Breaker นะโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งไปโดยไม่สน ability ของอีกฝ่ายหนึ่งเลยครับและโปเกมอนตัวต่อมาก็จะเป็นเจ้า Inteleon ครับผม Inteleon เป็นโปเกมอนสายลับธาตุน้ำนะครับโดยที่ว่าตัวนี้โปเกมอน starter ของ Gen 8 เป็นเหมือนกันหมดเลยหรือเปล่านี่นะครับคือตัวของอินเทเลียนเนี่ยมันก็ไม่ได้มีการขยายตัวใหญ่มากขนาดนั้นนะแต่การที่มันมีขนาดตัวที่โตขึ้นสูงขึ้นเนี่ยเกิดจากการที่ว่ามันมีหางที่ยืดยาวแล้วก็ตั้งชูขึ้นไปแบบนี้ซึ่งเหมือนเป็นหอคอยให้เจ้าตัวอินเทเลียนเนี่ยมันสามารถโจมตีศัตรูจากระยะไกลโดยเป็นการโจมตีจากมุมสูงซะด้วยนะซึ่งตัวของมันเนี่ยมีความเป็น sniper อยู่ในตัวอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วการที่มันมีร่างแบบนี้แล้วก็ชูตั้งขึ้นไปมันสามารถโจมตีศัตรูได้มีประสิทธิภาพดีขึ้นกว่าเดิมอีกครับซึ่งส่วนสูงของเจ้าตัวนี้จะต่างจาก2ตัวเมื่อกี้เลยเนาะเมื่อกี้ 27-28 เมตรเท่านั้นแต่ว่าอินเทเลียนที่เป็นร่างเคียวไดแม็กซ์เนี่ยส่วนสูงอยู่ที่ 40 เมตรกันเลยครับและตัวของมันนะครับผมสามารถยิงปืนฉีดน้ำที่มีความเร็วระดับมัค 7 ได้นะครับความเร็วมัคแปลงเป็นเมตรต่อวินาทีก็จะได้เป็น 2,400 เมตรต่อวินาทีครับผมก็เป็นปืนที่มีความเร็วขนาดนั้นเลยนะคือความเร็วเนี่ยเหมือนเขาจะสื่อถึงความแรงนั่นแหละครับเพราะว่าความแม่นยำเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยว่าตัวอินเทเลียนนั้นสามารถยิงโจมตีได้อย่างแม่นยำมากๆเพราะว่าตัวของมันนะครับจะมีเป็นส่วนหงอนบนหัวเนาะที่สามารถจับกระแสลมกระแสอากาศอุณหภูมิได้แล้วก็สามารถเล็งโจมตีโดยกล่าวได้ว่าตัวของมันนี่ก็โจมตีโดนได้ 100% นั่นแหละซึ่งนอกจากความเร็วความแรงในการยิงกระสุนน้ำใส่ศัตรูนะครับนอกจากเรื่องความแม่นยำที่เขาโม้ไว้เนี่ยเขาบอกว่าตัวของไอ้ตัวเนี้ยสายตาดีมากๆด้วยนะสามารถที่จะยิงโดนผลไม้ที่อยู่ห่างออกไปไกล15 กิโลเมตรได้อย่างแม่นยำเลยครับผมถ้ายิงแม่นขนาดนั้นแล้วศัตรูที่อยู่ระยะไม่ได้ห่างขนาดนั้นก็เตรียมโดนเจ้าอินเทเลียนสอยกันได้เลยครับและตัวของมันนะครับก็จะมีท่า Signature Move ที่ก็เดาไม่ยากเนาะ Hydro Snipe ครับผม Hydro Snipe ก็จะเป็นการยิงกระสุนน้ำแบบแม่นยำใส่โจมตีศัตรูนั่นแหละครับแล้วการโจมตีนี้ก็จะเป็นการโจมตีธาตุน้ำพลังโจมตี 160 แล้วก็โจมตีโดยไม่สน ability ของอีกฝ่ายหนึ่งครับก็เรียกว่าจุดเชื่อมหลายอย่างเหมือนกันเลยนะครับไอ้พวกท่า signature move ก็ดี รูปร่างภายนอกของเจ้าโปเกมอนเหล่านี้ก็ดีนะครับผมประมาณว่าตัวไม่ค่อยขยายใหญ่ขึ้น มีอุปกรณ์อื่นมาทำให้มันตัวสูงขึ้นก็เท่านั้น แล้วก็การโจมตีในลักษณะ G-Max ก็จะมีความคล้ายกันนะครับพลังโจมตี 160 แล้วก็โจมตีแบบไม่สน ability อีกฝ่ายหนึ่งและโปเกมอนตัวต่อมาครับผมตัวนี้คืออาเมอร์กาครับอาเมอร์กาเป็นโปเกมอนอีกาธาตุบินกับธาตุเหล็กนะครับโดยที่ว่าโปเกมอนตัวนี้มันจะเป็นนกเหล็กขนาดใหญ่ที่มีการสยายปีกและปีกของมันนั้นจะมีเป็นแสงสีแดงๆซึ่งก็เป็นแสงที่เกิดจากพลังของเคียวไดแม็กซ์นะซึ่งการที่มันมีปีกที่เกิดจากพลังของเคียวไดแม็กซ์ขนาดนี้แม้ปีกของมันจะเป็นปีกเหล็กกล้าก็จริงแต่ทีนี้ถ้ามันมีการกระพือปีกขึ้นมาพึบหนึ่งปุ๊บจะทำให้เกิดแรงลมประหนึ่งเป็นเฮอริเคนพัดทุกอย่างให้ปลิวกระจุยกระจายได้เลยครับนอกจากนั้นแล้วถ้าทุกคนสังเกตนะครับตัวของอาเมอร์กามันจะมีเป็นส่วนขนทั้ง 8 ที่บินวนอยู่บริเวณรอบข้างของมันนะครับซึ่งไอ้ขนเหล่านั้นเนี่ยจะเรียกว่า blade bird ก็คือเหมือนประมาณเป็นปักษาคมมีดอะไรแบบนั้นนะเนาะที่สามารถบินไปบินมา ซึ่งอันนี้นะครับมีส่วนช่วยในการ support การโจมตีของเจ้าอาเมอร์กาได้ด้วยครับผมคือในแง่การโจมตีที่ไม่ต้องกระพือปีกอย่างนี้เนาะก็จะมีเจ้าพวกนี้ในการที่จะรุมโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งได้ ก็ถือว่ามีความน่าสนใจนะครับผมสำหรับรูปแบบการโจมตี รูปแบบการต่อสู้กับศัตรูที่มีการอธิบายไว้ใน Pokédex แบบนี้นะและตัวของอาเมอร์กานะครับส่วนสูงของมันเนี่ยอยู่ที่ 14 เมตรครับและในส่วนท่าไม้ตายของเจ้าอาเมอร์กาก็จะเป็นท่าที่มีชื่อว่า G-Max Wind Rage ครับผม G-Max Wind Rage เป็นท่าโจมตีธาตุบิน ซึ่งเมื่อโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็สมกับที่อธิบายไว้ในโปรไฟล์นะครับมันจะสาดพายุโจมตีแบบบ้าคลั่งลงไปใน field ของอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งการโจมตีเนี่ยจะปัดเป่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งไปครับไม่ว่าจะเป็น Reflect Light Screen พวกกับดักต่างๆ Spike Toxic Spike อะไรพวกนี้หรือกระทั่ง terrain นะครับไอ้พวกนี้บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งจะสลายหายไปหมดเลยนั่นเองเนาะซึ่งถือว่าเป็นท่าที่ส่งประสิทธิผลค่อนข้างดีนะครับสำหรับเจ้าอาเมอร์กาตัวนี้ ตรงนี้remark ไว้ให้นิดนึงนะครับว่าถ้าใครติดตามโปเกเด็กซ์ของหมูเก่งมาอาจจะไม่ได้ดูมาตั้งแต่ Gen 1 Gen 2 อะไรแบบนี้เผื่อใครถามว่าเฮ้ยพี่หมูเก่งครับทำแบบโปเกเด็กซ์ของ Gen 8 แล้วทำไมไม่เห็นอาเมอร์กาเลยอาเมอร์กาผมเคยทำรวมไว้กับของแอมูโดซึ่งเป็นการพูดถึงโปเกมอนใน Gen 2 เนาะซึ่งก็เป็น EP ที่ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับในช่วงนั้นซึ่งปัจจุบันก็เกือบ 300 EP แล้วถ้าท่านผู้ชมอยากดูข้อมูลของอาเมอร์กาก็พิมพ์หาตัวของมันได้เลยครับผมหรืออาจจะพิมพ์ว่าหมูเก่งอามูโดหมูเก่งอาเมอร์กาอะไรพวกนี้ก็จะมีคลิปของเจ้าอาเมอร์กาขึ้นมา ซึ่งจะเป็นการอธิบาย 3 ร่างที่ก่อนจะมาเป็นร่างเคียวไดแม็กซ์นี้ครับซึ่งอาเมอร์กาก็จะเป็นเจ้านกป่าแรกของ Gen 8 ใช่ไหมครับต่อไปจะพูดถึงแมลงป่าแรกของ Gen 8 กันบ้าง ซึ่งก็คือเจ้า อีออฟร่างเคียวไดแม็กซ์นี้ครับ อีออฟร่างเคียวไดแม็กซ์เป็นโปเกมอน 7 ดาวธาตุแมลงกับธาตุพลังจิตนะครับผมซึ่งจำได้ว่าตอนผมทำคลิปของ อีออฟไปก็จะมีคนคอมเมนต์ว่าพี่หมูเก่งครับเรียก อีออฟเนี่ยไม่สุภาพเลยนะต้องเรียกว่าคุณออฟสิถึงจะสุภาพ เพราะฉะนั้นแล้วในคลิปนี้ผมก็จะเรียกว่าคุณออฟอ่ะล้อเล่นแต่ผมชอบคอมเมนต์นั้นมากนะ กลับมาที่เรื่องราวของเจ้า Eoff ตัวนี้ครับผมซึ่งการที่มันเป็นร่างเคียวไดแม็กซ์เราจะเห็นว่าส่วนตัวของมันจริงๆเนี่ยตัวที่เป็นร่างกายนะไม่ได้ขยายใหญ่ขึ้นขนาดนั้นแต่ส่วนตัวของมันที่ขยายใหญ่ขึ้นจริงๆเนี่ยจะเป็นเหมือนส่วนจานบินนะครับซึ่งดั้งเดิมแล้ว Eoff มันจะเหมือนมีปีกของมันเนาะที่เป็นแบบลักษณะ7ดาวอะไรเงี้ยเป็นปีกแมลงเต่าทองก็ว่ากันไปซึ่งส่วนนั้นแหละครับมีการขยายเหมือนเป็นจานบินซึ่งผมเชื่อว่าใครหลายๆคนเห็นแล้วก็คงจะนึกถึงพวกแบบ UFO นั่นแหละเนาะโดยเจ้าโปเกมอนตัวนี้ดูแล้วมันก็จะดูมีอะไรที่เชื่อมโยงกับจักรวาลกับอวกาศอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วรูปร่างของมันก็เลยดูมีความเป็นจานบินแบบนี้นะดูมีความเป็นมนุษย์ต่างดาวแต่ทีนี้นะครับสิ่งที่อธิบายลึกไปกว่านั้นก็คือส่วนที่อยู่ในส่วนที่เรามองว่าเป็นจานบินเนี่ยมันก็คือสมองของเจ้า Eoff นะซึ่งการที่มันมีสมองใหญ่โตขนาดนี้นะครับแน่นอนว่าเรื่องราวของการใช้พลังจิตของเจ้า Eoff ก็จะมีพลังงานที่สูงส่งมากๆเลยครับสามารถใช้พลังจิตในการโจมตีเป็นวงกว้างก็ได้หรือมันสามารถใช้พลังจิตอันเนี้ยในการที่จะส่งกระแสจิตไปยังรอบข้างและทีนี้การส่งกระแสจิตไปยังบริเวณรอบข้างนั้นสามารถใช้ควบคุมจิตใจไม่ว่าจะเป็นโปเกมอนหรือมนุษย์ที่อยู่รอบตัวของมันได้หมดเลยอันนี้ก็คือแบบว่าโปเกเด็กซ์อธิบายไว้ในเรื่องของการควบคุมจิตใจก็ดูมีความเป็นมนุษย์ต่างดาวเอเลี่ยนบุกโลกไปอีกแบบหนึ่งนะและส่วนท่า Signature Move ของ Eoff ก็จะเป็น G-Max Gravitas ครับ G-Max Gravitas เป็นท่าโจมตีธาตุพลังจิตซึ่งท่านี้เมื่อโจมตีเสร็จแล้วเปรี้ยงมันจะเกิดแรงดึงดูดกดโปเกมอนที่บินหรือลอยอยู่ลงมาบนพื้นครับผมนั่นหมายความว่าโปเกมอนเหล่านั้นก็จะสามารถโดนการโจมตีที่เป็นธาตุดินได้แล้วนั่นเองนะและโปเกมอนตัวต่อมาครับผมคาจิริกาเมะครับคาจิริกาเมะร่างเคียวไดแม็กซ์เป็นโปเกมอนจอมกัดธาตุน้ำกับธาตุหินนะครับโดยที่ว่ามันจะเป็นเต่าที่มีลักษณะของการยืน2ขาแบบนี้ถ้าเทียบกับก่อนเป็นร่างนี้ปุ๊บไอตัวคาจิริกาเมะธรรมดาเนี่ยมันจะยืน4ขาเป็นหลักนะครับแต่ว่าการที่กลายเป็นตัวนี้ปุ๊บมันยืน2ขาแล้วทีนี้มันก็จะมีลักษณะของการเดิน2ขาที่ตึงตั้งสะเทือนไปทั้งแผ่นดินเลยนะครับโดยความน่ากลัวของเจ้าคาจิริกาเมะร่างนี้เลยนะครับคือมันมีความสามารถในการที่จะยืดคอโจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งได้คือต้องบอกว่าตัวของคาจิริกาเมะดั้งเดิมมันก็พอยืดคอได้นะครับแต่ว่าการกลายเป็นร่างนี้มันจะยืดเหมือนประหนึ่งว่ามีงูขดอยู่ในตัวของไอตัวคาจิริกาเมะตัวนี้เลยนะมันยืดคอไปโอบรัดศัตรูแล้วก็กัดเพื่อเผด็จศึกอันนี้ก็คือเป็นรูปแบบการโจมตีหลักๆของมันที่สามารถทำได้นะครับโดยมันก็จะมีความดุดันประมาณหนึ่งเนาะเวลาที่จะโจมตีใส่ศัตรูและตัวของมันเนี่ยภูมิใจในการกัดของมันเป็นอย่างมากเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการกัดแนวขย่ำอีกฝ่ายหนึ่งให้เละเทะก็จะเป็นรูปแบบการโจมตีของเจ้าคาจิริกาเมะที่มันมักจะทำอยู่เสมอๆเลยครับแม้ว่าจะขึ้นชื่อเป็นโปเกมอนที่ดุดันแล้วก็มีรูปแบบการโจมตีที่โหดร้ายแบบนี้นะแต่ก็มีเรื่องเล่ามาในภูมิภาคกาล่าด้วยนะครับว่าในอดีตเนี่ยโปเกมอนตัวนี้มันเคยเอาปากของมันนี่แหละที่ว่ากัดแรงๆนะเอาไปกัดบดขยี้เคี้ยวภูเขาแล้วก็เอาพวกเศษหินเศษดินเหล่านั้นนะครับมาใช้ในการกั้นน้ำท่วมในภูมิภาคกาล่ามาแล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ถือว่าเป็นคุณงามความดีอย่างหนึ่งที่มีการบอกเล่ามาในภูมิภาคกาล่านะครับซึ่งเจ้าเต่าตัวนี้เมื่อมันยืน2ขาแบบนี้แล้วนะครับส่วนสูงที่อธิบายไว้ในโปเกเด็กซ์ก็จะสูงอยู่ที่ 24 เมตรครับและท่า Signature Move ของมันจะเป็นท่าที่มีชื่อว่า G Max Stone Search ครับผม G Max Stone Search เป็นท่าโจมตีธาตุน้ำนะครับเมื่อโจมตีไปเสร็จปุ๊บก็จะทำให้เกิดเหมือนเป็นเศษหินล่องลอยอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้เขาอธิบายว่าเหมือนท่า Stealth Rock นั่นแหละนะที่ว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเผลอส่งโปเกมอนลงมายิ่งแพ้ธาตุหินอย่างเงี้ยก็จะได้รับ damage จากการที่ส่งโปเกมอนเหล่านั้นลงมาครับแล้วต่อมาโปเกมอนตัวสุดท้ายเลยนะครับผมตัวนี้คือเซคิทันซังครับเซคิทันซังร่างเคียวไดแม็กซ์เป็นโปเกมอนพลังถ่านหินธาตุหินกับธาตุไฟนะครับโดยที่ว่าตัวนี้เมื่อกลายเป็นร่างเคียวไดแม็กซ์ปุ๊บเนี่ยไอ้ส่วนพลังงานความร้อนที่อยู่ภายในร่างกายของเซคิทันซังดั้งเดิมมันจะมีการปะทุขึ้นมาสังเกตได้ว่าจากส่วนท้องบริเวณร่างกายมันนะครับจะเหมือนมีเปลวไฟมีลาวาอยู่ภายในหรือเปล่านี่ซึ่งแน่นอนครับผมว่าพลังความร้อนเนี่ยมีการปะทุร้อนออกมาทำให้การจะเข้าไปใกล้มันนั้นเป็นสิ่งที่ค่อนข้างอันตรายนะลำตัวของมันนะครับผมจะเหมือนเป็นเตาถ่านขนาดใหญ่แล้วก็พลังเคียวไดแม็กผสานกับพลังงานความร้อนของไอ้เตาถ่านตัวนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายของเจ้าเซคิทันซังร่างนี้มีเปลวไฟที่มีอุณหภูมิสูงถึง 2,000 องศาเซลเซียสลุกโชนอยู่ครับซึ่งตัวของมันเนี้ยก็จะใช้พลังเปลวไฟในการที่จะยิงพุ่งเข้าโจมตีศัตรูซึ่งอันเนี้ยก็เป็นรูปแบบการต่อสู้ธรรมดาธรรมดานะครับแต่ว่ามันก็มีพลังมหาศาลที่ว่าความร้อนมันก็จะร้อนมากๆนั่นเองครับซึ่งอันนี้เป็นการขยี้การต่อสู้แต่ถ้าพูดถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณงามความดีไอตัวนี้ก็มีในอดีตไม่แพ้กับคาจิริกาเมะตัวเมื่อกี้เลยนะครับซึ่งตัวเซคิทันซังร่างเคียวไดแม็กซ์นะครับเขามีการอธิบายมีการเล่าว่าสมัยก่อนนั้นนะครับมันจะมีช่วงเวลาที่แบบหนาวจัดเลยนะมีความหนาวเย็นมาปกคลุมบริเวณพื้นที่และไอตัวเซคิทันซังตัวนี้แหละครับความร้อนภายในตัวของมันดันมีประโยชน์ครับผมคือแค่มันยืนเฉยๆนะมันก็จะทำให้เกิดความอบอุ่นครอบคลุมบริเวณรอบข้างโดยที่ว่าเมื่อมันไม่เข้าใกล้หมู่บ้านมนุษย์มนุษย์ไม่เข้าไปใกล้มันก็ไม่เกิดอันตรายขึ้นใช่ไหมครับแต่ความอบอุ่นที่เกิดจากร่างกายอันมหึมาของมันนี้กลับทำให้หลายชีวิตนั้นรอดพ้นจากความหนาวเหน็บในช่วงเวลาหนึ่งของภูมิภาคกาล่าได้เลยครับผมเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็นับเป็นอีกหนึ่งคุณงามความดีของโปเกมอนร่างเคียวไดแม็กซ์นะครับอ่านไปอ่านมาเริ่มจะเห็นแล้วว่าโปเกมอนร่างเคียวไดแม็กซ์บางตัวของภูมิภาคกาล่ามันก็มีเรื่องราวของความเป็นผู้กอบกู้ในบางสถานการณ์นะไอตัวเต่าเมื่อกี้ช่วยเรื่องน้ำท่วมไอตัวเซคิทันซังตัวนี้ช่วยเรื่องของอากาศหนาวเหน็บเนาะก็ว่ากันไปครับแต่ส่วนสูงของเซคิทันซังนี่ก็น่าสนนะคือมันสูงอยู่ที่ 42 เมตรนะครับโดยความสูงของมันเนี่ยน่าจะนับรวมไอ้ส่วนยอดแหลมที่ทะยานขึ้นไปเนาะเหมือนกับเป็นพลังถ่านหินที่มีการหลอมละลายซึ่งถ้าดูส่วนสูงจากรูปแบบนี้แล้วก็พอเข้าใจได้นะครับที่ทำให้มันดูสูงกว่าโปเกมอนร่างเคียวไดแม็กซ์ทั่วๆไปที่ค่าความสูงเฉลี่ยจะอยู่ประมาณสัก 20 เมตรนะครับและในส่วนท่าไม้ตาย signature ของมัน G-Max Volcalith ครับ G-Max Volcalith เป็นการโจมตีธาตุหินนะครับท่านี้เมื่อเราโจมตีใส่ฝ่ายหนึ่งเสร็จปุ๊บมันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดความเสียหายต่อเนื่องเป็นเวลา 4 turn ครับผมแต่ความเสียหายที่ได้รับต่อเนื่องไปเวลา 4 turn นั้นของเซคิทันซังจะยกเว้นโปเกมอนธาตุหินเอาไว้นะครับซึ่งอันนี้ผมขอบคุณท่านผู้ชมท่านหนึ่งมากเลยเนาะมีคอมเมนต์เสริมมาให้ว่าตอนที่ผมพูดถึงท่า G-Max ของเจ้าลิซาดอนฟูชิกิบานะแล้วก็คาเม็กซ์เนาะมันก็จะมีเอฟเฟกต์คล้ายๆแบบนี้แหละครับได้รับความเสียหายต่อเนื่องเป็นเวลา 4 turn แต่ก็แอบคล้ายกับของเซคิทันซังตรงที่ว่ามันจะยกเว้นโปเกมอนที่เป็นธาตุเดียวกับท่าที่เราใช้งานไปครับของฟูชิกิบานะก็ไม่โดนธาตุพืชของลิซาดอนก็ไม่โดนธาตุไฟ ของคาเม็กซ์ก็จะไม่โดนธาตุน้ำแต่ว่าถ้าเป็นธาตุอื่นๆนอกจากนั้นก็ได้รับความเสียหายต่อเนื่องเป็นเวลา4 turn ไปด้วยประการฉะนี้ครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นข้อมูลของเจ้าโปเกมอนร่างเคียวไดแม็กซ์ที่เป็น part 3นี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกดีนะเพราะว่าการทำแบบพวกร่างก่อนเป็นเคียวไดแม็กซ์ของเจ้าพวกนี้ก็จะมีการทำมาเมื่อเร็วๆนี้เองเนาะที่ว่าเป็นโปเกมอนของ Gen 8 แล้วก็คราวนี้เหมือนได้เอาโปเกมอนใน Gen 8 ที่เป็นร่างเคียวไดแม็กซ์เหล่านั้นมารวมกันในคลิปนี้นะครับซึ่งโปรเจกต์ของโปเกมอนร่างเคียวไดแม็กซ์ก็จะเหลืออีก2 part ด้วยกันนะครับก็อาจจะมาสักประมาณสัปดาห์หน้านะครับผมเดี๋ยวต่อไปอาจจะขอพูดถึงอูราโอสแล้วก็ของพวกมูเกนไดนาไปก่อนกันละกันนี่จะหมดโปเกมอนของ Gen 8 กันแล้วนะฮะท่านผู้ชมขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาถึงจุดนี้มากๆเลยนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกับโปเกมอนที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังไปก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าคลิปนี้มีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ